สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยดังต้องคำสาปคน5ราศีนี้ เด่นเรื่องโชคเรื่องลาภ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการเปิดดวงคน5ราศีที่มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้ดวงเฮงมีโอกาสรวยสูงมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกค่ะ 5 ราศี 1 ราศีนี้คือราศีดวงดีนั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ค่ะ ดวงการเงินโดดเด่นมากๆเลยนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนโตจากการทำงาน หรือการลงทุน รวมไปถึงมีโชคมีลาภเข้ามาอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ร่ำรวย แล้วก็ประสบความสำเร็จทางการเงินเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ชาวกุมช่วงนี้ดวงการเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีรายได้จากการทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ชาวราศีมีนมีดวงการเงินที่มั่นคงขึ้นในช่วงนี้นะคะ รายได้จากการทำงานจะมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงมีรายจ่ายที่ลดลงอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีเงินเก็บมากขึ้น แล้วก็สามารถวางแผนทางการเงินได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษมีดวงการเงินที่ดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนโตจากการทำงาน หรือการลงทุน รวมไปถึงมีโชคมีลาภเข้ามาอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จทางการเงินมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ ชาวราศีพฤษภมีดวงการเงินที่ดีขึ้นในช่วงนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่ามีรายได้จากการทำงานที่มากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงการเงินของคน 5 ราศีที่เรียกได้ว่าดวงโคตรดี ดวงโคตรปังในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ดวงการงานการเงินทั้งหมดที่นำมาฝากไว้ในคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ